จากที่อาจารย์อ่านข้อความแล้วอาจารย์ก็คิดว่าหนูน่าจะมีความรู้สึกสับสนในใจเนาะ มีความรู้สึกเจ็บเนาะ น่าจะรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่ด้วยไหมนะ เพราะว่าถ้าชิลเนี่ยหนูก็น่าที่จะคุยต่อได้เนาะ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ อาจารย์ก็อยากให้เราอะครับถามตัวเองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันให้ความสุขกับเราบ้างหรือเปล่าเนาะ หรือว่าเรากำลังใช้เวลากับสิ่งที่ไม่มีทางที่จะที่จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าคำตอบคือไม่นะครับ ไม่มีความสุขแน่ๆ ก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่จะต้องเดินออกมานะ แล้วก็ต้องให้เวลากับตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจที่จะเดินออกจากใครสักคนหรือตัดสัมพันธ์เลิกพูดเลิกคุยกับใครสักคนเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ ถ้าวันนี้เรายังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลย แต่ก็ให้ตั้งใจนะครับ ไว้ว่าเราจะค่อยๆถอยออกมาเนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปโทษตัวเองนะ ถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราแบบที่เราเป็นนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าหมายความว่าเราไม่มีค่านะครับ ความรักอ่ะมันคือการที่เราได้เจอคนที่พอดีกับเรา อาจารย์คิดว่าแบบนั้นนะครับ ความหนักแน่นที่แท้จริงก็คือการที่เรารับรู้ว่าเราคู่ควรกับความรักนี้นะครับ แล้วเราก็พยายามมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองให้โอกาสตัวเองได้พักได้หายใจได้กลับมาอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะพบว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากใครนะ แต่ว่ามันมาจากใจของเราเองนี่แหละที่มันเข้มแข็งพอที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะครับ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ